สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ sukaz นะ sukaz ซี วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องสุ่ม ได้ข่าวว่าแอดมินปรับมาใหม่นะครับ โดยจะมีชุดเพิ่มเติมเข้ามานะครับ 2 ชุด ปรับโอกาสให้ออกง่ายกว่าเดิมนะ มาผมจะมาเปิดโชว์เลยแล้วกัน ไป ไปเลย ไปเลย โกโก้ยาวๆ เฮ้ย 6.5 ออกแล้วว่ะ ไวๆจังอะ เฮ้ย สกาย 21 เอาดิ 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 เอ้า กล่องเหลืองมา ไปต่อ ไปต่อ หุย แกตลิง เฮ้ย ไม่ใช่ย่อยๆละ ไป กลพันก็มานะครับ ไปต่อ เอาดิ ผมเปิดแบบไม่ดูดะ หุย 6.5 มา 2 ตัวนะ เรท ก็ถือว่าดีกว่ารอบก่อนอ่ะ หุย ยู7 เท่าชุด 300 เลยนะ มาวะ รอบนี้มาวะ โคตรเอาอ่ะ หัว 6.5 ก็มา โอ้ ครบเซตละ หัวเนี่ย ดูดิ ตัวก็ออก เฮ้ย ออกง่ายเกิน อุ้ย สไนด์ 240 นะ แรงอยู่ เหลียวด้วย ปืนเนี่ย ของดี ไป ฮันน่ะ 6.5 มาอีกละ ออกโคตรดีอ่ะ 6.5 ไป รีก่อน ของเต็มตัวละ มาครับ มาต่อ เคลียร์ครั้งละ Let's go กดแบบไม่ดูนะเนี่ย เอา จะได้ปะ ปึ๊บ โอ้ ทิ้ง 8 กล่องทิ้ง ไม่ work ว่ะ ต้องกดมือละ Let's go ค่อยๆไป ค่อยๆไปหนุ่ม นะ มาอีกแล้ว 6.5 ออกโคตรดีเลยทุกคน ปรับ เฮ้ย สกาย 21 อีกละ ไปต่อ โอ้ โอ้ เริ่มไม่ดีเท่าไหร่ ทิ้ง <laughs> ทิ้งครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนเปิดเลยนะ ขอเคลียร์คลังก่อน มา สรุป โอ้โห 150 กล่องได้เยอะนะ ไปต่อ ถ้าเทียบกับรอบก่อนอะได้โคตรเยอะเลย รอบเนี้ย อันนี้ 6.5 อีกแล้ววะ ดูดิ 2 ชุดเลย 3 ชุดเลย โอ้ อะไรกันครับเนี่ย มาอีกไหม จะมาอีกไหม นั่นไง หัวเวล9 หัวพัน เอาดิ เอาเรื่องอะ รอบนี้เอาอะ รี ขออนุญาตรี ไป เข้าคลังไป ไม่ใช่เข้าคลัง หาย รีแบบหาย ไปเลย ปัง อีกปะ ปึ๊บ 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 เอาดิ เอาเรื่องอะ อีกรอบ อีก 18 กล่อง ไปต่อ 18 กล่อง มีอีกไหม จะมีอะไรมาอีกไหม นี่ไง คนพันก็มา หมด โห ได้เยอะนะรอบเนี้ย เดี๋ยวผมสรุปให้ดู เคลียร์ก่อน ฮะ สรุปก็จะได้ประมาณนี้นะ ผมถือว่าได้โคตรเยอะเลยนะ ถ้าเทียบกับรอบก่อนที่ 400 กล่องอะ อันนี้แค่ 200 อะ ดูดิ 6.5 เพียบอะ ได้ 7 กับ 9 มันด้วย กล่องทองว่ะ กูลั่นละ กูลั่นแล้ว มาดี ถือว่าดีมากเลย กล่องแดงคือกล่องเกลือนะ แต่ผมเปิด เพื่อจะได้ 6.5 นี่นี่คลิป นี่ไง ทิ้งเลยฮะ <laughs> โอ้200 กล่อง 200 กล่องนี้เท่ากับเติม1,000นะ เติม1,000ก็จะได้เยอะกว่านี้นะ พวกเซตพวก GC อะไรด้วย ไอ้กล่องพวกนี้คือของแถมนะ ถ้าได้ก็โบนัสอ่ะ โอเคครับ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ถือว่าอิ่มมาก เดี๋ยวผมขอลาตัวไปก่อนนะเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม